สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้งกับเกษตรกรผู้ปลูกลำไย8จังหวัดภาคเหนือทุกท่านนะครับ ผมได้รับข่าวมาว่า วันนี้นะครับสำนักงาน เศรษฐกิจการเกษตร เผยว่า ในระหว่างนี้ได้เสนอครม.จะทำการเยียวยา เกษตรกรชาวสวนลำไย ปี 2564/2565 จากกรณีเกษตรกรผู้ปลูกลำไย8จังหวัดภาคเหนือ รวมตัวกันยื่นข้อเสนอ เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี ช่วยเร่งการจัดการ จ่ายค่าชดเชย หลังจากขาดทุนมามากกว่า 2 ปีนะครับ โดยระบุว่าชาวสวนลำไยประสบปัญหาขาดทุน เนื่องจากผลผลิตราคาตกต่ำ จากการมีพ่อค้าคนกลาง กำหนดราคาซื้อที่ไม่เป็นธรรม จึงเรียกร้องให้ภาครัฐช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขราคา แก้ไขปัญหาโครงสร้างราคาให้เป็นที่เหมาะสมนะครับ ในวันนี้วันที่ 23 นะ 2565 นายฉันทนนท์ วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในฐานะโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวชี้แจงว่าสำหรับการเยียวยาเกษตรกร ส่งเสริมการเกษตรในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการการจัดการผลไม้ หรือว่าฟุตบอร์ด ได้ดำเนินการจัดการทำโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยปี 2564/2565 ต่อคณะรัฐมนตรี โดยเสนอแนวทางให้มีพื้นที่ที่ปลูกลำไยรายละไม่เกิน 25 ไร่ ในอัตราไร่ละ 2,000 บาท กรอบวงเงิน 3,821.54 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้รอการบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมของคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับสำหรับความพยายามของเรา เครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกลำไย8จังหวัดภาคเหนือนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับจ่าสิบเอกนิกรบุญชัยนะครับ คณะทำงาน ประธาน เกษตรกรผู้ปลูกลำไย8จังหวัดภาคเหนือนะครับ ที่เป็นผู้นำ เรียกร้องเยียวยาในครั้งนี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณท่านดร.หิมาลัยผิวพันธ์คณะทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือให้ ช่วยเหลือประสานงานให้พบท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในวันที่ 21 ที่ผ่านมา ก็ต่อไปแล้วก็รอฟังข่าวดีครับแล้วก็ขอขอบคุณคณะทำงานของ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกลำไย8จังหวัดภาคเหนือ ที่เสียสละมาในงานในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เสียสละจริงๆครับ ไม่ว่าจะได้รับคำชมหรือว่ารับคำตำหนินะครับ ทุกท่านก็อดทนจนถึงวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการชมจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ